ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม จะมาเล่นเกม Poke Saga หรือว่าเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ ไม่รู้จำชื่อใหม่ไม่ได้อ่ะชิบหายแล้วกู <laughs> เข้าในก่อนโอ๊ยอะไรวะเนี่ย โอ้เก็บของได้เยอะนะ นี่ผมไม่ได้เติมนะเนี่ยดู VIP 0อยู่เลย นี่ VIP 0ก็โหดได้นะครับ VIP 0ใครโหดไม่ได้เดี๋ยวตบให้กระเด็นเลยไม่ใช่ขอโทษครับ วันนี้ผมจะมาอัพ แอน ไอชื่อว่าอะไรแล้ววะ จิโกระหรือกาจิวะ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งเอ๊ะ ดูเขาเป็นสายอะไรอะ ไอ้แจกแต่ของกูบวก เอ้าไอ้เหี้ยบ้าแล้วสปีดไม่เป็นไร ไหนๆก็ได้แล้วเหี้ยดีใจหน่อย ไม่เยอะ โอ้ยไม่ครบ จบนี้กัน หนีไปเลย ตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณดูเวลา เข้าในบัตรสูงก่อนนะ โอ้ยไม่มี โอ้ได้อะไรก็ไม่รู้นะ ไปกว่าไปกว่า มารับ ของก่อน ผมไม่ได้มารับนานเนี่ย ได้อะไรก็ไม่รู้ วันๆได้ โอ้ตอนนี้ผมก็ยังไม่ขี่อีกนี่อีกเรื่องเดียวผมจะได้ขี่เลย เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ขึ้นไหมวะนี่ บอกเลยขึ้นยากมาก บางคนก็โหดกว่าผมนะครับผมไม่ได้ว่าอะไร ไอ้นี้ดีนะตัวเนี้ย ใคร ไอ้นั่นอะ ไอ้ตัวนี้มันเป็นสาย Attack ป่ะ แต่นี่บวก Attack ครับแล้ว Special Attack โอ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมาก ดีหมดเลยกู มาอัพให้มันเทพๆเลยนะ เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้นี่จะประสงค์แท้จริงเราคือ พัฒนาตัวนี้ ตัวนี้ใครรู้จักบ้างวะ ไม่มีใครรู้จักหรอกมั้ง น่าจะมีทุกคนเขาแจกอะ เฮ้ย ร่างสุดท้ายผมจำได้มันชื่อว่าลุมปั๊บปั๊บอ่ะ น่าจะใช่ลุมปะพอ ความสนิท20โอ้ยเหี้ยกูต้องหาย ความสนิท นอนนั่นไงได้แล้ว เฮ้ย เพชรแห่งความงามลึกลับ นี่ได้ทุกรอบไม่ได้ละ พูดได้ทุกรอบแล้วไม่ได้เลย อะไรเว้ยเอาไม่เอาแม่เติมแม่เติม ไม่ต้องการเติม เมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะตั้ง20เลย กำลังจะโม้ตัวเองเลยโอ้อัพไม่ได้ ใจ นี่ฮะคุณริว ผมได้ฮาคุริวแล้วนะครับ นี่ไงฮาคุริว แม่งใช้50ไงสัตว์ใจมึงทำได้เหี้ยอะไรวะ มันหายากนะครับ50นั่นแหละ ทีมหลักผมอ่ะ นี่ทีมหลักเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวนี่คือใคร ผมใช้อย่างเนี้ย ทำภารกิจต่อดีกว่า ตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟอะไรกันไม่รู้ ตอนสุดท้ายผมค่อยบอกเซิร์ฟนะครับ ไอ้น้องผมอยู่ด่านไก่ไม่เคยมาเล่นเท่าไหร่สักเท่าไหร่ โอ้ยคิดว่ามันจะไอ้นั้น หมัดสายฟ้าไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันไม่ค่อย บินก่อนรอบนึง ไอ้นี่แหละอันตราย แล้วก็ไอ้นี่ไป ได้ดีได้ดีได้ดี ได้ดีเท่าที่คิดหรือเปล่าไม่รู้ มันน่าจะบัฟแหละ ครับพี่ก็น่าจะบัฟนั่นไงบอกแล้วบัฟจริงด้วย จัดการไอ้นี้แล้วก็ใช้ ถ้าลีฟสตอม สตอรู้จักป่ะสตอป่ะ เพิ่มเลือด นั่นไงมันจะปล่อยอย่างนี้ตลอด ขอใช้ ไอ้คำแบบมันโจมตีเบาอยู่โจมตีเบา เพิ่มเลยโอ้ยกดตดกดตด ข้าไม่ได้ฆ่าพ่อเจ้า ตายทีเดียว เดินเลี้ยวสุดตายเดินเลี้ยวบวยลายขี่ควายจำตู้ตึงตึงเตะตึง มุก5 บาท10 บาทก็ยังอ่ะ กลับไปก่อนกลับไปก่อน โอ้ ไอ้พวกถึงด่านแม่เหล็กผมกากนะ ใครบอกผมโหดเนี่ยโอ้ ตบหน้าความเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โจตีโจตี ไม่เชื่อว่ะ เอาตัวอะไรพวกเอาตัวอะไรเดินตามดีกว่า เอาจระเข้เดินตามไปดีกว่า จระเข้ความสัมพันธ์อ่ะกับ น้องผมว่าตัวนี้ชื่อว่าคูจิต ใช่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวโดนเด็กหลอกอีกนะ นี่ ได้มา อดัมเอ้ยอดัมไปหาอดัม ไปหา ผมก็กากนะดูแฟกตัวเหี้ยอะไรบ้างวะแม่งเอ้ย โอ้กลากกลาก ใช้200เลย ไม่ใช่อะไรนะน่าสนใจ วันนี้เราจะมาเล่นใช้นี่ ไอตัวนักกล้ามนี่ชื่ออะไรวะ ด่ะ นี่ตัวสีเขียวนะครับใช้นี่นักกล้าม ใช้นี่ไคลิกี้ปะน่าจะใช่ไคลิกี้แหละถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดโมนิกพัน นี่เท่ว่ะ สีเขียวอ่อยเลย ตามเลย นี่มีตัวสีเขียวเดินตามหลังด้วย เดือฮักโง่กูเป็นเดือฮักเดือฮัก ใช้นี่ผมก็มีแค่2ตัวนะ อย่าไปคิดจังไรมาก มีใช้นี่ตัวนี้แล้วก็เดือฮักเมื่อกี้ แค่นี้เอง เอาตัวอะไรไปสู้ดิ โอเคไปสู้กัน ค่าพลังก็เยอะนี่หว่า <laughs> ไปตีเมืองดีกว่า ยังไม่เคยเล่นไอ้นั้นเลย ยังไม่เคยใช้ไอ้นั้นมาเล่นเลย ไอ้ไคลิกกี้อ่ะ ถูกป่าวะนั่น เป็นแท้งเลย นี่จระเข้หลบได้เว้ย จระเข้เทพ มายืดแข็ง ไอ้ damage 50ไอ้นี่30เตะมัน กัดกัดกัดนั่น ชอบเต็ม หมดพลังขึ้นเตา สับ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  เซิร์ฟเฟอร์ เอาปล่อยน้ำโอ้โหเหี้ยมันตัวกระทืบเลย มาใส่ฟ้าแม่งเลยจบ นี่ตัวสีเขียวอ่อยของเราโคตรเทพ มันสื่อแบบนี้มันแบบไม่แสดงตัวตนใช่ป่ะ ทุกคนต้องการอย่างนี้ปะล่ะฮะ เทพปะ ระเบิดแสงกูรู้ไม่ใช่ระเบิดแสง มันต้องใช้30โอ้โห ไปฝากซื้อฝากกัน ไหนตัวเองเป็นตัวไก่นะ ฮ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อุ้ยจำผิดแล้วปะ นี่ไงอีที่ไอ้เนี่ยทางอันนี้นะ ลุด1 2 3อ๋อ ให้ตื่นเต้นก่อนให้ตื่นเต้นก่อน อ๋องงเดงงเดงงเด งงเดงงเดให้ เอา ผมเด็ดไปวางนี่ก่อน เอาไอรอนสเกลไปเป็น สเปเชียลเทคเนี่ย เพิ่มไว้ไอ้แท็ก ไหนละอันนี้เพิ่มได้ มาละ โหดละโหดขึ้นละ เอาออกเอาออกเอาออก เอาไอเนี่ย เอาไอเนี่ย เอาเข้าเรือ โอ้ยมีคนมี fire ด้วย ทางนี้ต้องเจอทีมนี้ เย่คะแนนเยอะกว่าเว้ย มี fire แล้วห้าวหรือมึงอะ
ไหน fire
มี fire แล้วห้าวใช่ มี fire แล้วห้าวแล้วใช่มึงอะ โอ้ยมีเมกาลูคาริโอด้วยขอโทษแล้วพี่ มีโอ้โห โหดกว่าผมอีกนะเนี่ย ตัวโหดอย่างเดียวนะ โอ้โหโดนทีเดียวตายกระจอกว่ะ
ครับเต็มแล้ว
เออควรมันไปไอ้ดักเกิลโคมันไปซะนั่นจ้ะ
นี่ครับเต็มแล้วเนี่ย
ชนะแบบ ชิปชิป
ผ่านไปแล้ว45 นาทีมึง เดี๋ยวกดเล่นนะ ใส่ได้นะ
อย่าสิไปทำอะไร ไหนทำให้รำคาญกว่านี้อีกนะ